สวัสดีค่ะ ท่านสาธุชนผู้ใฝ่ทางธรรมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ช่องคิดดี ธรรมดี จะได้นำเสนอหัวข้อบรรยายในเรื่อง ทดลองไม่นินทาหนึ่งวัน แล้วมาดูกันว่าชีวิตจะเปลี่ยนไปแค่ไหน เชิญติดตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่แห่งความสงบนะครับ วันนี้ผมอยากจะชวนคุณมาทำอะไรที่เรียบง่ายมากๆ แต่เชื่อไหมครับว่า การทดลองง่ายๆ เพียงแค่วันเดียวนี่แหละ อาจจะเปลี่ยนมุมมองและชีวิตของคุณไปได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย ลองหลับตาเบาๆ สักครู่ก็ได้ครับ หรือจะหาที่นั่งสบายๆ แล้วปล่อยใจให้ผ่อนคลายไปกับเสียงของผม ในชีวิตประจำวันที่วุ่นวายของเรา เราต่างก็ต้องพบปะผู้คนมากมาย ต้องพูดคุย สื่อสาร แลกเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆ และในวงสนทนาเหล่านั้น มีหัวข้อหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยครั้ง บ่อยจนบางทีเราก็ไม่ทันได้สังเกตตัวเองด้วยซ้ำ นั่นก็คือการพูดถึงบุคคลที่สามหรือที่เราเรียกกันง่าย ๆว่า การนินทา ผมไม่ได้จะมาบอกว่าการนินทาเป็นสิ่งเลวร้ายมหาศาล หรือจะมาตัดสินใครนะครับ ไม่เลย เพราะผมเชื่อว่าเราทุกคนต่างก็เคยทำ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม มันอาจจะเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมการเข้าสังคมไปแล้วด้วยซ้ำ แต่คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ถ้าเราลองใช้ชีวิตสักหนึ่งวัน แค่วันเดียวจริง ๆ โดยที่เราตั้งใจกับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะไม่พูดถึงคนอื่นในแง่ลบ หรือในเรื่องที่ไม่สร้างสรรค์เลย ชีวิตของเราในวันนั้นมันจะแตกต่างไปจากเดิมแค่ไหน นี่แหละครับ คือคำท้าทายเล็กๆ ที่ผมอยากจะชวนคุณมาลองทำด้วยกัน เอา One Day Challenge หนึ่งวันแห่งการไม่นินทา เรามาเริ่มต้นการเดินทางนี้ด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเลย เรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีไหมครับว่า การนินทาที่เราจะงดเว้นในวันนี้มันครอบคลุมถึงอะไรบ้าง บางทีเราอาจจะคิดว่าการนินทาคือการพูดใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นให้เสียหาย ซึ่งนั่นก็ใช่ครับ เป็นส่วนหนึ่ง แต่ในความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น การนินทาอาจจะรวมไปถึง การพูดถึงข้อเสีย ข้อบกพร่อง หรือเรื่องราวส่วนตัวของใครสักคน ที่เขาไม่ได้อยู่ในวงสนทนานั้นกับเราด้วย แม้ว่าเรื่องที่เราพูดจะเป็นเรื่องจริงก็ตาม เคยไหมครับ ที่เรานั่งอยู่กับเพื่อน แล้วบทสนทนาก็ไหลไปถึงเพื่อนอีกคนหนึ่ง นี่เธอรู้ไหมว่า คนนั้นเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ฉันได้ยินมาว่า ดูสิ เขาทำแบบนั้นอีกแล้วไม่ไหวเลย หรือบางครั้งมันก็มาในรูปแบบที่ดูเหมือนจะหวังดี ที่พูดเนี่ยไม่ได้จะว่าเขานะ แต่เป็นห่วง ฉันแค่เล่าให้ฟังเฉยๆ เธอจะได้ระวังตัว การวิพากษ์วิจารณ์การกระทำ การแต่งตัว หรือการใช้ชีวิตของคนอื่น โดยที่เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง หรือได้รับผลกระทบโดยตรง การส่งต่อข่าวลือ หรือเรื่องราวที่เราเองก็ไม่แน่ใจว่าจริงเท็จแค่ไหน แต่การได้เล่าต่อมันทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นคนวงใน รู้สึกเหมือนมีข้อมูลพิเศษกว่าคนอื่น ทั้งหมดนี้แหละครับ คือการนินทาในรูปแบบต่างๆ ที่เราจะลองสังเกตและงดเว้นดูในวันนี้ การทำ challenge นี้ไม่ใช่การบังคับตัวเองให้เงียบ หรือห้ามพูดคุยกับใครนะครับ ไม่ใช่เลย เรายังคงพูดคุยได้ตามปกติ แต่เราจะเปลี่ยนเนื้อหาในการสนทนาของเรา เราจะลองเปลี่ยนจากการหันเหความสนใจไปที่เรื่องของคนอื่น มาเป็นการหันกลับเข้ามามองที่ตัวเอง หรือพูดคุยในเรื่องที่สร้างสรรค์และจรรโลงใจแทน ทีนี้อาจจะมีคำถามว่า แล้วทำไมเราถึงต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยล่ะ การพูดถึงคนอื่นบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมเหรอ ใช่ครับ มันเป็นเรื่องธรรมดา แต่สิ่งธรรมดาบางอย่างนี่แหละ ที่ค่อยๆ กัดกินพลังงาน และสันติสุขในใจของเราไปโดยไม่รู้ตัว ลองจินตนาการตามผมดูนะครับ ทุกครั้งที่เราพูดถึงคนอื่นในแง่ลบ จิตใจของเราในขณะนั้นกำลังจดจ่ออยู่กับอะไรครับ มันกำลังจดจ่ออยู่กับความผิดพลาด ข้อบกพร่อง และด้านที่ไม่น่ารักของคนคนหนึ่ง เมื่อเราทำแบบนี้ซ้ำๆ จิตใจของเราก็จะคุ้นชินกับการมองหาข้อเสียของคนอื่นโดยอัตโนมัติ เหมือนเราใส่แว่นตาที่เคลือบด้วยฟิล์มสีเทาเอาไว้ตลอดเวลา มองไปทางไหนก็เห็นแต่ความไม่สมบูรณ์แบบ เห็นแต่สิ่งที่น่าตำหนิ แล้วพลังงานที่เกิดขึ้นในใจเราตอนนั้นล่ะครับ เป็นพลังงานแบบไหน มันเป็นความรู้สึกขุ่นมัว เป็นความรู้สึกเหนือกว่า หรือบางทีก็เป็นความรู้สึกสะใจเล็กๆ ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้แม้จะให้ความเพลิดเพลินชั่วครู่ แต่มันไม่เคยทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองได้อย่างแท้จริงเลย มันเหมือนการกินอาหารขยะ อร่อยปาก แต่ไม่ดีต่อร่างกายในระยะยาว การนินทา มันค่อยๆ สร้างมลพิษทางความคิดให้กับตัวเราเอง ทำให้ใจของเราหนักอึ้งและวุ่นวายอยู่ตลอดเวลา นอกจากผลกระทบต่อตัวเราเองแล้ว มันยังส่งผลต่อความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้างด้วย เมื่อเรานินทาใครสักคนให้เพื่อนฟัง ในใจลึกๆของเพื่อนคนนั้น อาจจะกำลังคิดอยู่ได้ว่า แล้วเวลาที่ฉันไม่อยู่ เขาจะพูดถึงฉันแบบนี้หรือเปล่านะ มันค่อยๆ บั่นทอนความไว้วางใจ สร้างกำแพงที่มองไม่เห็นขึ้นมาระหว่างกัน บทสนทนาของเราอาจจะดูสนุกสนาน แต่ความเชื่อมโยงที่แท้จริงกลับเปราะบางลง เพราะมันถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของการวิพากษ์คนอื่น ไม่ใช่บนพื้นฐานของความเข้าใจและความจริงใจต่อกัน และที่สำคัญที่สุด มันส่งผลต่อคนที่เราพูดถึง แม้ว่าเขาจะไม่เคยได้ยินสิ่งที่เราพูดเลยก็ตาม ตามหลักของพลังงาน ทุกคำพูด ทุกความคิดของเรา มันคือการส่งคลื่นพลังงานบางอย่างออกไปในจักรวาล การที่เราพูดถึงใครในแง่ลบ ก็เหมือนการส่งพลังงานขุ่นๆไปยังคนคนนั้น มันอาจจะไม่ได้ทำร้ายร่างกายเขา แต่มันสร้างบรรยากาศของความไม่เป็นมิตร รายล้อมตัวเขาและตัวเราเอง เห็นไหมครับว่า การกระทำที่ดูเหมือนจะเล็กน้อย มันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างกว่าที่เราคิดไว้มาก เอาล่ะครับ เมื่อเราเข้าใจถึงเหตุผลและความหมายของการทดลองนี้แล้ว เรามาเริ่มต้นหนึ่งวันแห่งการไม่นินทาของเรากันเลยดีกว่า เช้าวันนี้เมื่อคุณตื่นขึ้นมา ลองตั้งเจตนาที่ชัดเจนกับตัวเอง อาจจะพูดกับตัวเองในใจเบาๆ หรือพูดออกมาให้ได้ยินก็ได้ วันนี้ฉันจะฝึกฝนการใช้คำพูดอย่างมีสติ ฉันจะเลือกพูดแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่สร้างสรรค์ และฉันจะงดเว้นการพูดถึงบุคคลอื่นในทางที่จะทำร้าย ทั้งต่อตัวเขาและต่อใจของฉันเอง วันนี้จะเป็นวันที่ใจของฉันเบาสบายและเป็นอิสระ การตั้งเจตนาในตอนเช้าเหมือนเป็นการปักหมุดหมายให้กับจิตใจของเราครับ มันจะช่วยเตือนให้เราระลึกถึงเป้าหมายนี้ได้ตลอดทั้งวัน จากนั้นก็ใช้ชีวิตไปตามปกติเลยครับ ไปทำงาน ไปเรียน พบปะผู้คน และนี่คือช่วงเวลาที่การฝึกฝนที่แท้จริงจะเริ่มต้นขึ้น ลองสังเกตตัวเองดูนะครับ เมื่อคุณเข้าไปอยู่ในวงสนทนา ไม่ว่าจะเป็นที่โต๊ะกาแฟตอนเช้า ในห้องอาหารตอนกลางวัน หรือตอนคุยโทรศัพท์กับเพื่อนสนิท เมื่อไหร่ก็ตามที่บทสนทนาเริ่มเบนเข็มไปที่การพูดถึงใครสักคน นี่นี่ได้ยินเรื่องของหรือยัง ในวินาทีนั้นให้คุณลองทำสิ่งนี้ครับ หนึ่ง หยุด ไม่ต้องรีบพูดอะไรออกไป ไม่ต้องรีบผสมโรง แค่หยุดแล้วหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ การหยุดชั่วครู่เพียง หนึ่งถึงสอง วินาทีนี้ จะสร้างช่องว่างให้สติของเราได้ทำงาน มันคือการดึงตัวเองออกมาจากการไหลไปตามความเคยชิน สอง ถามตัวเอง ask ในช่องว่างแห่งสตินั้น ลองถามคำถามง่ายๆกับตัวเอง ในใจ คำพูดที่ฉันกำลังจะพูดออกไปนี้ มันจำเป็นหรือเปล่า มันเป็นคำพูดที่เมตตาหรือเปล่า มันจะทำให้ใครรู้สึกดีขึ้นหรือแย่ลง และที่สำคัญ มันจะทำให้ใจของฉันตอนนี้ รู้สึกสงบสุขหรือวุ่นวายกันแน่ คำถามเหล่านี้จะเป็นเหมือนตะแกรงร่อนที่ช่วยกรองคำพูดของเราให้เหลือแต่สิ่งที่บริสุทธิ์และสร้างสรรค์จริงๆ สาม เลือก choose เมื่อเราหยุดและถามตัวเองแล้ว เราจะมีทางเลือกเสมอครับ เราไม่ได้ถูกบังคับให้ต้องพูดในสิ่งที่เราไม่อยากพูด ทางเลือกที่หนึ่งคือการเงียบอย่างมีสติ การเงียบในที่นี้ไม่ใช่การเงียบเพราะอึดอัด หรือเงียบเพราะตัดสินคนอื่นที่กำลังพูดนะครับ แต่เป็นการเงียบ เพราะเรารู้ว่าการไม่เติมเชื้อไฟเข้าไปในกองไฟแห่งการนินทานั้น คือการกระทำที่เปี่ยมด้วยความเมตตาที่สุด ทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น เราแค่นั่งฟัง พยักหน้าเบาๆ โดยที่ไม่ต้องแสดงความคิดเห็นเชิงลบใด ๆ ออกไป คุณจะพบว่าแค่เราคนเดียวที่ไม่ผสมโรง วงจรของการนินทานั้นก็จะค่อยๆ แผ่วลงไปเอง ทางเลือกที่ สอง คือการเปลี่ยนเรื่องอย่างนุ่มนวล นี่เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมมากครับ เมื่อมีคนเริ่มพูดถึงเรื่องของคนอื่น เราอาจจะรับฟังเขาสักครู่ แล้วหาจังหวะที่เหมาะสม เพื่อเบนหัวข้อสนทนาไปยังเรื่องอื่นที่สร้างสรรค์กว่า ตัวอย่างเช่น ถ้าเพื่อนเริ่มพูดว่า เธอเห็นไหมว่า คนนั้นเขาทำงานพลาดอีกแล้ว เราอาจจะตอบกลับไปเบาๆว่าหรอครับ อืม แล้วเรื่องโปรเจกต์ใหม่ที่เราจะทำกัน ตอนนี้มีอะไรคืบหน้าบ้างไหมครับ ผมมีไอเดียอยากจะลองเสนอ เห็นไหมครับ มันเป็นการเปลี่ยนทิศทางของบทสนทนาอย่างเป็นธรรมชาติ โดยที่ไม่ต้องไปขัดคอหรือตำหนิใคร เราแค่จูงมือเพื่อนของเราออกมาจากหล่มโคลนของเรื่องราวด้านลบ ไปสู่ทุ่งหญ้าของเรื่องราวที่สร้างสรรค์แทน ทางเลือกที่ สาม คือการมองหาแง่ดี ในกรณีที่เราจำเป็นต้องพูดถึงบุคคลนั้นจริง ๆ ลองพยายามฝึกมองหาแง่มุมดีๆ ของเขาดูบ้าง แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็ตาม เช่น จริงอยู่ที่งานชิ้นนี้ของเขาอาจจะยังมีข้อผิดพลาดอยู่บ้าง แต่ผมว่าไอเดียเริ่มต้นของเขาดีมากๆเลยนะ ถ้าเราช่วยกันปรับตรงนี้นิดหน่อย มันต้องออกมาสุดยอดแน่ๆ การทำแบบนี้ไม่ใช่เป็นการมองโลกสวยนะครับ แต่เป็นการฝึกจิตใจของเราให้มองเห็นภาพรวม ให้มองเห็นทั้งข้อดีและข้อด้อย แทนที่จะจมอยู่กับการจับผิดเพียงอย่างเดียว มันเปลี่ยนบรรยากาศของความตึงเครียด ให้กลายเป็นบรรยากาศของการร่วมมือและการให้กำลังใจ ลองนำทั้ง สาม วิธีนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ ตลอดทั้งวันนี้ ให้การสนทนาของคุณเป็นการผจญภัย เป็นสนามฝึกฝนสติ สังเกตปฏิกิริยาของตัวเอง สังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ ในช่วงแรก ๆ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันยาก อาจจะรู้สึกอึดอัด หรืออาจจะเผลอหลุดพูดไปบ้าง ไม่เป็นไรเลยนะครับ ไม่ต้องตำหนิตัวเอง หัวใจของการฝึกฝนนี้ไม่ได้อยู่ที่ความสมบูรณ์แบบ แต่อยู่ที่การตระหนักรู้ ทุกครั้งที่คุณเผลอพูดเรื่องคนอื่นไป แล้วมารู้ตัวทีหลัง นั่นแหละครับคือความสำเร็จ ความสำเร็จที่สติของคุณทำงาน แค่รับรู้แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ด้วยความเมตตาต่อตัวเอง อ๋อ เมื่อกี้เผลอไปอีกแล้ว ไม่เป็นไร ครั้งต่อไปเราจะลองใหม่นะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ตลอดทั้งวัน แล้วเมื่อวันของคุณดำเนินไป ลองสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเองดูนะครับ คุณอาจจะพบว่า หนึ่ง คุณมีพื้นที่ในหัวมากขึ้น เมื่อเราหยุดใช้สมองไปกับการจดจำเรื่องราวของคนอื่น วิเคราะห์การกระทำของคนอื่น หรือตัดสินชีวิตของคนอื่น สมองของเราจะว่างขึ้นอย่างน่าประหลาด ความคิดที่เคยฟุ้งซ่านจะลดน้อยลง คุณจะรู้สึกว่าหัวของคุณโล่ง โปร่ง และเบาสบายขึ้น สอง คุณมีพลังงานเหลือเฟือ การพูดเรื่องลบๆ การนินทา มันใช้พลังงานชีวิตมหาศาลนะครับ ลองสังเกตดูสิครับ หลังจากที่เราเมาส์กับเพื่อนอย่างออกรส เรามักจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกหมดแรง แต่ในวันที่เราไม่ทำแบบนั้น เราจะสามารถสงวนพลังงานของเราไว้กับเรื่องที่สำคัญจริงๆได้ พลังงานที่เคยรั่วไหลออกไป จะถูกเก็บกลับมาไว้ที่ตัวเรา ทำให้เรารู้สึกสดชื่นและกระปรี้กระเปร่าได้ตลอดทั้งวัน สาม บทสนทนาของคุณลึกซึ้งขึ้น เมื่อเราตัดเรื่องการนินทาออกไป เราจะถูกบังคับให้ต้องหาหัวข้ออื่นมาคุยแทน และหัวข้อเหล่านั้นมักจะเป็นเรื่องที่จริงใจ และมีความหมายมากกว่า เราอาจจะเริ่มคุยกันถึงความฝัน เป้าหมายในชีวิต หนังสือที่เพิ่งอ่าน หรือความรู้สึกที่แท้จริงที่อยู่ในใจ คุณจะค้นพบว่าคุณสามารถเชื่อมต่อกับเพื่อนมนุษย์ในระดับที่ลึกซึ้งกว่าเดิมได้ โดยไม่จำเป็นต้องใช้เรื่องของคนอื่นมาเป็นสะพาน สี่ คุณรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น การรักษาคำพูด การไม่พูดทำร้ายใครลับหลัง มันคือการสร้างความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง เมื่อเราทำได้ เราจะรู้สึกเคารพตัวเองมากขึ้น ความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นนี้ ไม่ใช่ความภูมิใจที่เกิดจากการเปรียบเทียบกับคนอื่น แต่เป็นความภูมิใจที่เกิดจากการที่เราสามารถเอาชนะใจตัวเองได้ มันเป็นความรู้สึกสงบและมั่นคงจากภายใน และ ห้า คุณมองโลกในแง่ดีขึ้น เมื่อเราฝึกที่จะไม่มองหาข้อเสียของคนอื่น เราก็จะเริ่มมองเห็นข้อดีของพวกเขาได้ชัดเจนขึ้น เราจะเริ่มเข้าใจว่าทุกคนต่างก็มีเหตุผลของการกระทำ ทุกคนต่างก็มีเรื่องราวที่ต้องต่อสู้ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ และนั่นคือความงดงามของความเป็นมนุษย์ มุมมองของเราที่มีต่อโลกจะค่อยๆเปลี่ยนจากโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและข้อผิดพลาด ไปสู่โลกที่เต็มไปด้วยความเห็นอกเห็นใจและความเป็นไปได้ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของของขวัญที่คุณอาจจะได้รับจากการทดลองง่ายๆในวันนี้ ผมอยากให้คุณลองสังเกตความรู้สึกเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในใจของคุณตลอดวัน ความรู้สึกเบาตอนที่คุณเลือกที่จะเงียบแทนที่จะพูดว่าให้ร้ายใคร ความรู้สึกอบอุ่นตอนที่คุณเปลี่ยนเรื่องไปสู่บทสนทนาที่สร้างสรรค์ ความรู้สึกสงบในหัวที่ไม่ต้องคอยคิดเรื่องของใครต่อใคร ความรู้สึกเหล่านี้แหละครับ คือสันติสุขที่แท้จริง ที่เราทุกคนสามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง ทุกวัน ทุกเวลา การไม่นินทาไม่ใช่แค่ห้ามปากตัวเอง แต่มันคือการฝึกฝนจิตใจ คือการทำความสะอาดบ้านในใจของเรา ลองจินตนาการว่าใจของเราเป็นเหมือนห้องห้องหนึ่ง ทุกครั้งที่เรานินทา ก็เหมือนกับการที่เราโยนขยะชิ้นเล็กๆ เข้าไปในห้องนั้น แรกๆอาจจะดูไม่เป็นไร แต่เมื่อทำไปเรื่อยๆ ขยะก็จะเริ่มกองสูงขึ้น ส่งกลิ่นเหม็น ทำให้ห้องที่เคยน่าอยู่ กลายเป็นห้องที่อึดอัดและเต็มไปด้วยมลพิษ การงดเว้นการนินทาหนึ่งวัน ก็เหมือนการที่เราเปิดหน้าต่างทุกบานในห้องนั้นออก ให้อากาศบริสุทธิ์ได้ไหลเวียนเข้ามา เราปัดกวาดเช็ดถูนำขยะเก่าๆออกไปทิ้ง แล้วจัดห้องใหม่ให้สวยงาม น่าอยู่และสงบสุข คุณอยากจะอยู่ในห้องแบบไหนมากกว่ากันล่ะครับ การเดินทางในวันนี้อาจจะไม่ได้ราบรื่นเสมอไป คุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่ท้าทาย อาจจะเจอเพื่อนที่ขยันขยอให้คุณร่วมวงด้วย ในสถานการณ์เช่นนั้น ขอให้คุณยึดมั่นในความตั้งใจของตัวเองไว้นะครับ ด้วยความนุ่มนวลไม่ใช่ด้วยความแข็งกร้าว คุณไม่จำเป็นต้องไปประกาศให้ใครรู้ว่า ฉันกำลังทำ challenge ไม่นินทาอยู่นะ ไม่ต้องเลยครับ แค่ทำมันเงียบๆ เป็นการปฏิบัติบูชาให้กับความสงบสุขในใจของคุณเองจำไว้เสมอว่า เราไม่สามารถควบคุมคำพูดของคนอื่นได้ แต่เราสามารถควบคุมคำพูดของตัวเราเองได้เสมอ และนั่นคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เรามี เมื่อค่ำคืนมาถึง ก่อนที่คุณจะเข้านอน ลองใช้เวลาสักครู่ ทบทวนเรื่องราวของวันนี้ ไม่ใช่การทบทวนเพื่อจับผิดตัวเองนะครับ แต่เป็นการทบทวนด้วยความเมตตา ลองถามตัวเองดูว่า วันนี้มีช่วงเวลาไหนบ้างที่ฉันทำได้ดี ฉันรู้สึกอย่างไรในตอนนั้น มีช่วงเวลาไหนบ้างที่รู้สึกว่ามันยาก แล้วฉันได้เรียนรู้อะไรจากความยากลำบากนั้น ชื่นชมตัวเองสำหรับทุกความพยายาม ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรก็ตาม แค่การที่คุณตั้งใจและพยายาม นั่นก็ถือว่ายอดเยี่ยมที่สุดแล้ว คุณอาจจะพบว่า ชีวิตในวันที่ไม่มีการนินทา มันอาจจะเงียบลงเล็กน้อย แต่มันเป็นความเงียบที่สงบ มันอาจจะน่าเบื่อน้อยลงในแง่ของดราม่า แต่มันน่าสนใจมากขึ้นในแง่ของการค้นพบตัวเอง มันอาจจะทำให้คุณห่างจากวงสนทนาบางวง แต่มันจะทำให้คุณใกล้ชิดกับใจของตัวเองมากขึ้น นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ เพียงอย่างเดียว และนี่คือพลังที่ซ่อนอยู่ในการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ผมอยากจะเชิญชวนคุณนะครับ หลังจากที่คุณได้ลองทำ Challenge หนึ่งวันนี้จบลงแล้ว ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร จะทำได้มากน้อยแค่ไหน ผมอยากให้คุณลองกลับมาที่นี่ กลับมาที่ใต้คลิปนี้ แล้วช่วยแบ่งปันเรื่องราวของคุณ ให้ผมและเพื่อนๆคนอื่นได้ฟังหน่อยได้ไหมครับ เล่าให้เราฟังหน่อยว่า คุณได้พบเจออะไรบ้างในวันนี้ คุณรู้สึกอย่างไร ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปแค่ไหน มีอะไรที่น่าประหลาดใจเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า การแบ่งปันของคุณไม่ใช่แค่การบอกเล่าเรื่องราว แต่มันจะเป็นแรงบันดาลใจ เป็นกำลังใจ และเป็นแสงสว่างให้กับคนอื่น ๆ ที่กำลังพยายามเดินทางบนเส้นทางสายนี้เช่นเดียวกัน เรื่องราวของเราทุกคนจะถักทอรวมกัน กลายเป็นชุมชนแห่งการสนับสนุน ที่ที่เราต่างก็เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน ผมจะรออ่านเรื่องราวของพวกคุณทุกคนอย่างใจจดใจนะครับ สุดท้ายนี้ ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ คุณจะเลือกทำ challenge นี้ต่อ หรือจะกลับไปใช้ชีวิตตามเดิม ก็ไม่มีอะไรผิดหรือถูก แต่ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ประสบการณ์ในวันนี้จะได้หว่านเมล็ดพันธุ์เล็กๆ แห่งสติ และความเมตตาลงในใจของคุณ เพื่อให้คุณได้ตระหนักอยู่เสมอว่า เราทุกคนมีพลังที่จะเลือกสร้างสรรค์สันติสุขให้กับตัวเองและโลกรอบตัวได้ ผ่านสิ่งที่เราทำ ผ่านสิ่งที่เราคิด และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผ่านสิ่งที่เราพูด ขอให้หนึ่งวันแห่งการไม่นินทาของคุณในวันนี้ เป็นวันที่เต็มไปด้วยความเบาสบาย ความสงบ และความสุขที่แท้จริงจากภายในนะครับ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันในวันนี้ ขอบคุณที่มอบของขวัญอันล้ำค่า นั่นคือความสงบให้กับใจของตัวเอง แล้วพบกันใหม่ในพื้นที่แห่งความสงบแห่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหัวข้อบรรยายในเรื่องของการทดลองไม่นินทาหนึ่งวัน แล้วมาดูกันว่าชีวิตจะเปลี่ยนไปแค่ไหน จะทำให้ท่านทั้งหลายพบกับความสุข ความสงบ ความสบายใจในชีวิตนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอภาวนาให้ทุกๆท่านพบแต่ความสุขความเจริญ ความสงบในชีวิต แล้วพบกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ